สวัสดีครับผมอยู่กับผม TJ Cactus 4289 นะครับผม วันนี้เราจะมาปลูก LB 2178 กันนะครับผม ผมซื้อเมล็ดมานะครับผมจากใน Facebook นะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ มีชื่อด้วยนะครับ ชื่อ เทพฟูคูณเทพดำนะครับผมเก็บเมล็ดวันที่ 13 เดือน 12 ปี 63 นะครับ ก็บรรจุถุงละ 50 เมล็ดนะครับ ตอนนี้เราได้เตรียมวัสดุปลูกที่จะปลูกเรียบร้อยนะครับผม วัสดุปลูกของผมก็จะมี เป็นกาบมะพร้าวนะครับผมอยู่ข้างใต้นะครับ กาบมะพร้าวเสร็จแล้วก็จะเป็นดินปลูกอีกหนึ่งชั้น ดินปลูกก็จะเป็นพีทมอสอยู่ข้างบนนะครับนี่นะครับกาบมะพร้าวอยู่ข้างล่าง แล้วใส่ดินปลูกก่อนนะครับผมเพื่อที่จะได้ลดตัวพีทมอสลงนะครับ ตัวนี้เป็นพีทมอสพีทมอสจะอยู่ด้านบนนะครับผมแล้วก็ ใส่เสร็จแล้วก็ทำการ ใส่สตาร์เกิลจีด้วยนะครับผมแล้วก็ออสโมโคสด้วยนะครับ เพื่อป้องกันนะครับป้องกัน กำจัดแมลงนะครับแล้วก็นี่ขาดไม่ได้ครับ ยากันลานะครับผม แคปตาไซนะครับ ก็ได้ทำการฉีดเรียบร้อยนะครับผมพอใส่พีทมอสเสร็จก็ฉีดได้เลยนะครับตอนนี้ผมฉีดชุ่มแล้วครับ ต่อไปจะเป็น ขั้นตอนการโรยเมล็ดนะครับผม ผมจะใส่หมดเลยนะครับ100เมล็ดใส่ในนี้นะครับ เดี๋ยวตัดภาพมาที่ตอน นี่นะครับผม หลังจากที่ผมใส่เมล็ดแล้วนะครับนี่เมล็ดทั้งนั้นเลยนะครับ ทั้งหมดนี่100เมล็ดนะครับผม จากนั้นก็เราจะหา อุปกรณ์หรือหาอะไรมากดเมล็ดมันลงนะครับผม เดี๋ยวผมขอหาแป๊บหนึ่ง ผมลองแล้วนะผม <laughs> ใช้นิ้วน่าจะ work สุดนะครับ เราก็ใช้นิ้วของเรานี่แหละครับกดแตะแตะเมล็ดลงนะครับผม เพื่อให้มันจมลงไปสักนิดนะครับ ถ้ามันฟูมันจะ งอกยากนะครับผม ใช้นิ้วแตะแตะแตะให้เมล็ดมัน ลงไปใน วัสดุปลูกหรือพีทมอสลงสักนิดนะครับ ของผมก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผม เสร็จเรียบร้อยนะครับผม จากนั้นก็จะทำการ ปิดฝานะครับผมเพื่อ เก็บอุณหภูมิไม่ให้คงที่นะครับผม เสร็จเรียบร้อยนะครับผม เทพฟูกับเทพดำนะครับผม เดี๋ยว ผมลืมเปิดฝาเดี๋ยวผมจะเอานี้ใส่เข้าไปนะครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผมเทพฟูกับเทพดำเดี๋ยว ประมาณ1 เดือนเดี๋ยวผมมาอัปเดตนะครับผมว่า อัตราการงอกกี่เปอร์เซ็นต์นะครับผมแล้วก็ ทำแบบนี้แบบไม่เจาะรูระบายไม่เอาถุงครอบนะครับผมจะงอกไหมนะครับผม เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะครับ ครับขอบคุณครับ ฝากกดติดตามกด แชร์ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับขอบคุณครับ